ที่
ฮาร์เบอร์แลนด์
ดึงดะดึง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 สุดละ <laughs> กรีดกรีด กรีดเหรอคะลูก วันนี้พาน้องโบตั๋นมาที่
เวชั่น
โอ้โห น้องโบตั๋นเป็นไงลูกรู้ตัวหรือยังว่าจะเล่นของเล่นนะฮะ เต็มเลยเห็นไหมโอ้โหดู นะครับตอนนี้เราก็ได้ตั๋วฮาร์เบอร์แลนด์มาแล้วนะครับ ติดแล้วเรียบร้อย
ยิงบาร์โค้ด
อ่า <laughs> ยิง สแกนบาร์โค้ดสแกนบาร์โค้ด เออเห็นไหมเวลาเข้าต้องสแกนบาร์โค้ด ค่ะ นี่เห็นไหมลูกเวลาเข้าเราก็สแกนบาร์โค้ด
ไม่ถึงก็ได้เนาะ
จำคำไว้นะไม่ถึงก็ได้ <laughs>
ถอดรองเท้า
วันนี้
ของแม่
ว่า เห็นไหมมีความปลอดภัย
นี่อย่างนี้อย่างนี้หนู
ลูกเออ โบตั๋น ยืนงงแล้วครับ โอ้ อลังการ อันไหนอันไหน เต่า ชอบเต่าเหรอลูก หนูชอบเต่าเหรอ <laughs> ตบมือตบมือ ตบมือ ขึ้นได้ไหมเอาเลย อ้าวเจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อน <laughs> อ้าว ไหนนี้มันเล่นยังไงลูก ดูความมันของแม่นะฮะ แม่ดูว่าจะมันสุดละ
ค่าผู้ปกครองเท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสาม
ความสูงไม่ถึงแปดสิบ
อ่า
เข้าฟรี
แต่วันนี้วันสุดท้ายนะเห็นเขาว่า
เอ้าเหรอ
ไปน่าจะเสีย
ไปแล้วไต่แล้วไฮเบอร์แลนด์แล้ว เอาแล้วโบตั๋น ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ไอ้ยะ อ่าไปต่ออีกไปต่ออีกนี่มีข้างบนอีกนี่ โน่นโน่นโน่นโบตั๋นขึ้นไปข้างบนโน่นเอเออไปเลย โอ้ในที่สุดเราก็ขึ้นมาแล้วไหนดูสิ โอ้โห ข้างล่างเจอคนด้วย พ่อจะเดินได้ไหมเนี่ย โอ้อันนี้เป็นอะไรเนี่ย พ่อก็ไม่แน่ใจว่าพ่อจะเดินผ่านได้ไหมอ่ะไปแล้วนะ ไปแล้วนะโอ้ยเดินได้จริงๆด้วยเดินได้จริงๆด้วย เข้ามาสู่ห้องแรกนะครับ ก็จะเป็นห้องเด็กน้อย
เด็กเบบีมาเอาลูกมา
เด็กเบบีอะ แม่แม่ตูนก็เอาม้ากระดกมาให้โบตันนะครับ ไหนลูก อันไหนดีคะ เจ้าอะไรเค ข้างล่างหนูอยากเล่นข้างล่างเปล่า
ไปไหม
ฮะ
อ่าลงมาเร็ว
ไปบ้านบอลไปเล่นบ้านบอลกันไหม <laughs> แม่ลงมาก่อนแล้วนะเรียบร้อย เอามาเลยลูกไปสไลเดอร์โบตันตรุม <laughs> อันนี้บ้านบอลลูกบ้านบอล นี่แม่ไปแล้วนะบ้านบอลแล้วนะไปเร็ว เอาแล้วครับตอนนี้โบตันเข้าสู่บ้านบอล มันเป็นยังไงแม่มันเป็นยังไง อ๋อเราเอาลูกบอลใส่อย่างนี้ใช่ไหม นั่น นั่น โอ้โห อ้าวลูกโบตันเตรียมลูกบอลให้แม่นะอ่ะ เอาใส่เลย โอ้ <laughs> เออนี่ใส่เยอะเลยใส่เยอะเลยแล้วช่วยทอดเลยแล้วใส่เยอะเลยเออนี่นี่นี่ใส่เยอะเลยว้าว <laughs> นี่นี่เห็นไหม มันลอยได้ไงอ่ะ ดูดิเห็นไหม มันลอยได้ไงอ่ะลูก โอ้โห บอลลอยได้ โอ้โหปลาหมึก ปลาหมึกตัวใหญ่ ฮะไหนโบตัน โอ้โหเต็มไปหมดเลยดูดิหนูจะเล่นตัวไหนปลาดาวเอาตัวไหนดีลูก เอาตัวนี้เหรอโอ้โหจับจับปลาดาวแล้วเหรอโอ้โห จับปลาดาวเหรอ จับปลาดาวเหรอลูก เอ๊ะยืนนี่มีแสงด้วยเห็นไหม ไหนลองดูดิ ไอ้ยาเอาไหนแม่แม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้วโอ้โห นี่แม่เจอของสนุกแล้วไป โบตันมาปีนขึ้นไปปีนได้ไหมลูก แม่เจอของสนุกแล้วเอาแล้ว นี่นี่ดูแม่นี่เห็นไหมดึงดึงดึงเนี่ยดู ความฟินของแม่เนี่ยเห็นไหม นะอยากเล่นมานานแล้วแม่บอก
มาแล้วปีนมาแล้วเด้งเด้งเด้ง
เนี่ย อันนี้แม่อุ้มไปดิไปให้ให้ลูกได้ลอง นี่ฮะ
กระโดด
ดึงดึงดึง ดึงดึงดึงเอาแล้วโบตั๋น เออ <laughs> อ่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไง จับแม่เออนั่นแหละ
นี่ เออเออ
อ่ะเด้งเด้งเด้ง
เออเออเด้งแล้วเด้ง
อ่ะเด้งเด้งเด้ง <laughs> โอ้โห โอ้โหเกาะแน่นเลยดูดูหน้าดูหน้าคนดูหน้าดูหน้าโอ้โห โอ้โห ไหวไหมล่ะ
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมทำไมแม่ทำท่าเหนื่อยล่ะทำไมแม่ทำท่าหอบ
โดดนะ ซ้าย
อือหืออือหืออือหือ
ขายกาแฟ
อ่าไหนไปแม่ถนัดเลยขายกาแฟไป
coffee ร้าน coffee bar
ไปเปิดร้านกาแฟแม่ อันยังอาซิโย อ่าไปสั่งอะไรดีลูกบอ
สวัสดีค่ะ
อ่าแม่ขายกาแฟ โอ้ย โอ้คิดเงินแรงมาก
ค่ะ
อ่างง
ค่ะ
งงอ่ากินให้หมดนะลูกกินไม่หมดไม่ออกจากร้านนะ
ไปโอเคไปค่ะ
อ่าเอาเค้กไปอิราชัยมาเซ
ค่ะ
โอ้โห
กินให้หมดนะคะ สี่พันค่ะ
สี่พันนี่ค่ากาแฟหรือค่าอะไรคะเช่าร้านเหรอ แหม
สี่พันกีบ
สี่พันกีบเอาไปแล้วเจ้าของร้านตามไป เดี๋ยวตามดูนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมดูแม่ตูนนี่เห็นไหม เออนี่ อันนี้ก็คือเหยียบแล้วมันจะเป็นเสียงใช่ไหม
มันเลือกได้เปลี่ยนได้เป็นกีตาร์
อ๋อ
อันนี้มีเสียงมากสุดแล้วเนี่ย
โบตั๋นโบตั๋นนี่นี่นี่มาดูอันนี้ลูกนี่มาดูอันนี้ โบ อุ้ยนี่ก็น่าเล่นนะเนี่ย อันนี้เราต้องไม่ขึ้นอีกทางหนึ่งลูก เราต้องไม่ขึ้นอีกทางหนึ่ง นี่ดูอันนี้ดูอันนี้นี่โบตั๋นนี่ดูอันนี้ดูอันนี้อันนั้นนะธรรมดานี่อันนี้นี่โอ้โหดู อุ้ยดีจังเลยอ่ะ ไอ้พ่อขยับนี่ฮะเอามา ไปเลย ไปแม่สอนแม่สอนขับรถไป ไปแล้วนะ อ่ะ อ๋อใส่เกียร์ถอยเหรอลูกอ๋ออ่ะจอดจอด
โอ้ยต้องเล่นนี้ มีแต่สไลเดอร์ลงมาแล้วเป็นบ้าน
โอ้ แว่ โอเคนะครับเราก็เรียบร้อยเสร็จกิจกรรม โบตั๋นแบบว่า เพลียมากตอนนี้แต่คนเพลียกว่านี่คนนี้เพลียไหมแม่
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เล่นเยอะของเล่นเยอะ
คุ้มไหมคุ้มไหมแม่
คุ้มแต่สภาพไม่ไหว
<laughs> โอเคนะครับโบตั๋นก็ยังมองทุกอย่างอยู่นะฮะเดี๋ยวเรา ค่อยมากันใหม่นะครับโอเคสำหรับวันนี้
รอบไหมแม่พาสไลด์อีกรอบไหม
อ่ะแม่พาสไลด์อีกรอบ อ้าวสแกนบาร์โค้ด
บ่ายสามห้าสิบสี่นาทีนะคะ ไม่ถึงก็ได้
จำคำไว้นะไม่ถึงก็ได้ <laughs> ไปสไลเดอร์กับแม่ บอ ไปตามแม่ไป นะฮะเราล่ำลากันไปแล้วเหมือนจะไปแล้วนะฮะแต่ว่าพอดีมาเห็นอีกโซนหนึ่งเนี่ยโซนของเล่นนะ โอเคค่ะลูกโอเค แล้วก็ตอนนี้ครับ โบตั๋นก็นะฮะ เพลิดเพลินแล้วนี่ จะกลับแล้วก็คือยังไม่กลับนะฮะดูสิฮะโอ้โห ดูดูดูความเพลิดเพลินของคุณแม่คุณลูก โอ้โห นะก็ไปต่อยาวๆฮะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะฮะใครที่อยากจะมาก็ฮาร์เบอร์แลนด์นะครับอยู่ที่ fashion islands นะครับรับรองคุ้มสนุกมันอยู่ด้วยกันทั้งครอบครัวครับบ๊ายบายหน่อยแม่บ๊ายบาย โบตั๋นบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วเจอคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ